เริ่มต้นกันเรื่องแรกนะคะ ไปที่เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงค่ะ แอน ทองประสมกันก่อนเลย เพราะว่าคนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วทุกบทบาทนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับออกปากเลยนะว่าตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่จะต้องได้รับแสดงนำนะคะ ในละครที่รีเมคจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังค่ะ
ทำเอาคอซีรีส์กรี๊ดหนักมากแม่ เมื่อแอน ทองประสม say yes รับบทนำในซีรีส์ดัง The World of the Married ที่นำมารีเมคในเวอร์ชั่นไทย ประกบคู่บักจอยอนันดาพร้อมปะทะคารมกับสาวแพทริเซียกู๊ดซึ่งงานนี้ชีแอนบอกว่าอยากเล่นมานานแล้วว่า
เคาะแต่แอนยังไม่เคยได้เข้าไปคุยกับทีมงานเลยนะคะ แต่ว่าอนันดาแล้วก็น้องแพทริเซียเขาได้คุยแล้วอนันดาโทรมาบอกพี่แอนพี่แอนอ่านบทหรือยังแอนบอกยังเลยเขายังไม่มีใครส่งอะไรมาให้เลย พี่แอนแน่ใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแอนบอกเออมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่แอนอ่านเองแล้วกันผมไม่ติดอยู่แล้วผมโอเคอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนแซ่บไหวไหมคะ
ไหวนะ ก็เล่นได้นะแบบนั้นน่ะก็เล่นได้อ่ะเออแต่ว่าคือเวลาเราเล่นเราไม่ได้มาคิดเป็นตัวเองไงซึ่งถ้าเราไม่กล้าเราแหยงมันก็ไปไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ต้องยอมรับที่คนจะติ๊กถูกให้แอนหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่ อะไรเงี้ยเราจับของของแรงอ่ะมันก็ต้อง feedback เหวี่ยงกลับมาแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมันก็ถึงในวัยที่เราแอนก็คิดว่ามันอยู่ในจุดที่แอนแตะต้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ต้องเว้นวรรคนิดนึงว่าไม่แน่ใจว่าของบ้านเราตีความเหมือนอย่างที่เราเห็นเห็นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในในความเป็นนักแสดงถ้าเขาไปกันได้ขนาดนั้นเราก็คงอยู่ในมาตรฐานสากลเนาะที่พวกเราก็คงน่าจะเล่นได้ในแถวๆนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าครรลองของบทมันพาไปอ่ะ
ส่วนอาการกระดูกข้อเท้าหักหลังโหมออกกำลังกายหนักเมื่อ สาม เดือนก่อน งานนี้ชีแอนบอกชัดหายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แฟนๆ สบายใจได้จ้า
น่าดูมากเตรียมตัวรอได้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ